วิธีปฏิบัติเมื่อพบอาการเท้าบวมในผู้สูงอายุค่ะ อาการเท้าบวมนะคะ มักพบได้บ่อยในผู้สูงอายุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายในบ้านของเรานะคะ มีหลายคนนะคะ เมื่อมีอาการบวมแล้วไม่ยอมไปพบแพทย์ค่ะ หลายคนก็รักษาด้วยวิธีที่ผิดๆนะคะ ส่งผลให้เกิดอาการที่รุนแรงขึ้นค่ะ เรามารู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เกิดการบวมขึ้นนะคะ 1ค่ะก็คือโรคเบาหวานค่ะ เพราะโรคเบาหวานนะคะ มักจะมีอาการเส้นประสาทเสื่อม จะมีอาการชาปลายมือปลายเท้าทำให้การไหลเวียนไม่ดีนะคะ เกิดอาการบวมและเกิดแผลได้ง่าย ๆค่ะ 2นะคะ โรคหัวใจค่ะ จากระบบการทำงานที่ผิดปกติของหัวใจนะคะ ส่งผลให้เกิดภาวะหัวใจล้มเหลวได้นะคะ จะมีการคั่งของเลือดภายในหลอดเลือดดำค่ะ ขาจะบวมนะคะทั้งสองข้าง แต่ไม่เจ็บปวดนะคะ ถ้ากดจะมีรอยบุ๋มปรากฏขึ้นได้ค่ะ 3 ค่ะ โรคตับโรคไตนะคะ หรือโรคขาดสารอาหาร โดยเฉพาะจำพวกโปรตีนค่ะ จะทำให้เกิดอาการบวมตามตัวนะคะ โดยเฉพาะบริเวณขาและเท้าทั้งสองข้างค่ะ เพราะว่าเป็นอวัยวะที่อยู่ต่ำสุดของร่างกายนะคะ ในผู้ป่วยโรคตับแข็งในระยะท้ายๆนะคะ ท้องก็จะโตนะคะ ที่เราเรียกว่าท้องมารนั่นเองค่ะ 4 นะคะ โรคเข่าเสื่อมข้อเท้าเสื่อมค่ะ มักเป็นคนที่มีอายุนะคะ อ้วนและเดินมากค่ะ ขาและเท้าจึงบวมได้ง่าย ๆ โดยเฉพาะตอนเย็นๆนะคะ 5 ค่ะโรคไทรอยด์ค่ะ เกิดจากฮอร์โมนเกินปกติหรือต่ำกว่าปกตินะคะ ความรุนแรงขึ้นอยู่กับสภาพหรืออาการของโรคที่เกิดขึ้นตามมาค่ะ 6 นะคะ ความผิดปกติของระบบหลอดเลือดและน้ำเหลืองค่ะ ในกรณีการอุดตันของหลอดเลือดดำที่ขานะคะ หรือการอุดตันที่ทางเดินของระบบน้ำเหลืองค่ะ ของขาและเท้าจะทำให้เกิดอาการบวมนะคะ โดยที่ไม่มีอาการปวดค่ะ การอุดตันของหลอดเลือดดำเป็นโรคที่พบบ่อยในผู้สูงอายุ 7 ภาวะหลังผ่าตัดบริเวณขาและเท้าค่ะ รวมถึงผู้ป่วยที่มีกระดูกขาหักนะคะ ต้องดามด้วยเฝือกเป็นเวลานาน จะมีอาการบวมและอาจปวดได้ค่ะ 8 นะคะ จากการบาดเจ็บค่ะ เช่น พลัดตกหกล้มมีข้อเท้าแพลงนะคะ 9 นะคะ สาเหตุเกิดจากการกินยาบางชนิดนะคะ เช่นยาลดความดันค่ะ เมื่อหยุดยาอาการบวมจะดีขึ้นนะคะ แต่ทั้งนี้ต้องได้รับการดูแลจากแพทย์นะคะ ห้ามหยุดยาเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เมื่อเราพบอาการบวมบริเวณเท้าของผู้สูงอายุนะคะ ต้องพาท่านไปพบแพทย์นะคะ เพื่อตรวจวินิจฉัยและรับการรักษาอย่างถูกวิธีค่ะ ค่ะ พี่น้องจะมาบอกวิธีการป้องกันอาการเท้าบวมนะคะ ค่ะ เท้าบวมจริงๆแล้วไม่สามารถป้องกันได้ 100% นะคะ แต่สามารถลดความเสี่ยงในการเกิดอาการเท้าบวมได้บ้างค่ะ ด้วยวิธีดังต่อไปนี้ค่ะ 1นะคะ ให้ลุกขึ้นเดินเป็นระยะระยะค่ะ เพื่อป้องกันของเหลวไปคั่งที่ขาและเท้านะคะ 2ค่ะ ดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้วนะคะ การดื่มน้ำให้พอเหมาะทุกวันค่ะ จะช่วยลดอาการบวมที่เกิดขึ้น และช่วยป้องกันการบวมได้นะคะ 3ค่ะ ลดปริมาณการบริโภคเกลือค่ะ เพราะว่าเกลือนะคะจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการบวมได้ค่ะ ต้องรับประทานจืดๆนะคะ อาการบวมก็จะลดลงค่ะ 4ค่ะ หนุนเท้าให้สูงขณะหลับนะคะ หากขาและเท้าอยู่ในระดับที่สูงพอในขณะหลับค่ะ ก็จะช่วยให้อาการบวมลดลงนะคะ 5ค่ะ ออกกำลังกายเป็นประจำนะคะ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบการไหลเวียนค่ะ และอาจช่วยป้องกันอาการเกิดเท้าบวมได้นะคะ แต่ทั้งนี้นะคะในผู้สูงอายุค่ะ แนะนำให้ออกกำลังกายเบาๆนะคะ การแกว่งแขนค่ะ ก็เป็นการออกกำลังกายที่เหมาะสำหรับผู้สูงอายุนะคะ ค่ะ ถ้าหากอาการบวมรุนแรงมากขึ้นนะคะ ร่วมกับมีอาการเจ็บหรือแน่นที่หน้าอกนะคะ ผิดปกติ วิงเวียนศีรษะ มึนหัวนะคะ เหมือนจะเป็นลม และมีปัญหาในการหายใจค่ะ คือหายใจถี่ หายใจลำบากนะคะ ควรรีบไปโรงพยาบาลในทันทีนะคะ เพราะหากปล่อยไว้อาจจะรุนแรงจนเป็นอันตรายถึงชีวิตได้ค่ะ ค่ะ พบกับสาระดีๆกับพี่น้องได้ทุกวันนะคะ ขอบคุณค่ะ